ส่วนที่ 4 บริบทขององค์กรในบรรยายนี้เราจะครอบคลุมมาตรา 4 ของมาตรฐาน ISO 45001 ซึ่งกล่าวถึงบริบทขององค์กร 4.1 ความเข้าใจเกี่ยวกับองค์กร และบริบทขององค์กร 4.2 ความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการและความคาดหวังของแรงงาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ 4.3 การกำหนดขอบเขตของระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 4.4 ระบบการจัดการอาชีวอนามัย และความปลอดภัย ดังที่แสดงไว้ข้างต้น มาตรา 4 ประกอบด้วยซับมาตรา 4 ฉบับในส่วนถัดไปเราจะเริ่มต้น โดยการอธิบายมาตรา 4.1
มาตรา 4 บริบทขององค์กรมาตรา 4 ของ ISO 45001 เป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการสร้างพื้นฐานของระบบการจัดการด้านสุขภาพ และความปลอดภัยในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องตระหนักถึงความสำคัญของบริบทขององค์กรตัวอย่างเช่น ควรพิจารณาอุตสาหกรรมขนาด และที่ตั้งขององค์กรการนำระบบเอกสารที่มีโครงสร้างดีจากองค์กรอื่นที่ไม่สอดคล้องกับขนาดขององค์กรอาจนำไปสู่มาตรฐานที่มากเกินไป และความซับซ้อน ซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สะดวก และความไม่สอดคล้องกัน ซึ่งอาจส่งผลให้ไม่สามารถสร้าง และดำเนินการระบบการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจาก หากนี้ต้องพิจารณาประเด็นภายนอก และภายใน และเพื่อระบุและติดตามความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียควรจัดกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้เหมาะสมต้องตัดสินใจเกี่ยวกับขอบเขตภายในองค์กรที่ระบบการจัดการด้านสุขภาพ และความปลอดภัยในการทำงานจะถูกนำไปใช้เช่นเดียวกับมาตรฐานระบบการจัดการทั้งหมดควรใช้แนวทางกระบวนการเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพของระบบ ดังนั้นมาตรา 4 จึงมีความสำคัญเทียบเท่ากับปุ่มแรกบนเสื้อยืด และเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ และนำปัจจัยเหล่านี้ไปใช้เมื่อสร้างระบบการจัดการด้านสุขภาพ และความปลอดภัยในการทำงานผู้ตรวจสอบต้องตรวจสอบว่าประเด็นนี้ ได้รับการพิจารณาอย่างเหมาะสมในระบบการจัดการขององค์กร หรือไม่มาตรา 4 ที่ชัดเจน และดีจะเพิ่มโอกาสให้มาตราที่เหลือถูกนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเนื่องจากการเริ่มต้นด้วยความถูกต้องคือครึ่งหนึ่งของชัยชนะ